สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรสองตัวล่างตรงสูตรสี่ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรีโชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ สูตรสี่งวดที่แล้วเข้าทั้งสามสูตรสูตรศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ออกศูนย์ศูนย์แล้วเข้าหลักสูตร สี่หนึ่งคำนวณได้วันนี้คำนวณได้สี่หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง สี่สองคำนวณได้สี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสี่หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง วีสามคำนวณได้สองสามสี่ห้าหกเก้าสองสามสี่ห้าหกเก้านั่นเอง หน่วยล่างสี่ งวดที่แล้ว ค่าสองหลุดก็ต้องหลุดหนึ่งสูตรไม่เป็นไรเราปรับให้มันเป็นสูตร เป็นสูตรแปด เจ็ดตัวปรับให้สูตรยืนแปดตัวนะทำนองนี้ ถ้าแปดตัวก็ยังไม่หลุดแต่เจ็ดตัวจะหลุดหนึ่งสูตรนั่นเองหลุดหนึ่งวันนั่นเอง สูตรหน่วยล่างสี่หนึ่งได้คำนวณได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หน่วยล่างสี่สองสี่หกเจ็ดแปดศูนย์สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์สองสาม หน่วยล่างสี่สามคำนวณได้สี่หกเจ็ดสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งให้สี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ ไม่ตามนี้เรามาดูว่าอันไหนจะเด่นนะครับ สิบล่างศูนย์มีหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่งสอง สองมีหนึ่งสองสาม สามมีหนึ่ง สี่มีหนึ่งสองสาม ห้ามีหนึ่งสองสาม หกมีหนึ่งสองสาม เจ็ดมีหนึ่งสอง แปดมีหนึ่งสอง เก้ามีหนึ่งสอง ล่างก็ได้สองสี่ห้าหกเนาะ สองสี่ ห้าหกเด่นสุด หน่วยล่างสี่ ศูนย์มีหนึ่ง หนึ่งมีหนึ่ง สองมีหนึ่งสอง สามมีหนึ่งสอง สี่มีหนึ่งสองสาม ห้ามีหนึ่งสองสาม หกมีหนึ่งสองสาม เจ็ดมีหนึ่งสองสาม แปดมีหนึ่งสอง เก้ามีหนึ่งสอง ไม่ได้สี่ห้าหกเจ็ดนะ ทางสี่เด่น สี่ ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ด สี่ สี่หก นี่เป็นสิบล่างสี่หน่วยล่างสี่ จับคู่กัน อันนี้ สี่สี่สิบหกชุดจะได้ ล่างตรง สูตร C นั่นเอง ล่างตรงสูตร C จับคู่ได้ดังนี้ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สี่ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้า ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด หกก็ ต่อเลยนะครับมาจากเมื่อกี้คลิปตัดไป ไล่ถึงไหนล่ะ หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดนั่นเอง ล่างตรงสูตร C นะถ้า ถ้าสูตรไม่หลุดนะหรือเข้าสามัคคีกันมาก็จะได้ สองตัวล่างตรงก็อยู่ในกรอบนี้นะครับ ใช้แต้มล่างในการคัดเด่น หนึ่งสี่ ให้เหลือน้อยชุดแล้วก็เด่นล่าง สองสามสี่ห้า สามสี่ห้าเก้า คัดเด่นนั่นเอง แต้มล่างหนึ่งสี่ อะไรบวกกันได้หนึ่งกับสี่นั่นเอง หนึ่ง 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 หนึ่ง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 แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มสี่ไม่มีนะ แล้วก็ช่อเด่นก็สองสามสี่ห้า สามสี่ห้าเก้า สามสี่ห้าเก้า สี่ห้าเด่นสุดเลย ถ้าไม่มี เพราะฉะนั้นตัวเด่นก็ ทั้งหมดเลยนะครับสามตัวนี้ สองบวกในวงกลม เป็นรองคือสองบวก สองบวก ให้เป็นตัวรองเนาะ ถ้าแต้มหลุดจะก็จะมาสองบวกนั่นเอง ถ้าแต้มเข้าด้วย ก็จะอยู่ในวงกลมนี้นะครับ จากช่อง สูตรหวยไทยฟรี งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายน หกเจ็ด หน้าตรงสูตร C ก็คำนวณได้ตามนี้นะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกเอาชุดนั้นตามใจชอบเลยนะครับเด็ดสุดในวงกลม ที่ขีดเส้นใต้นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ